รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยแค่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
หัวมันครับ <laughs> ถามว่าถนัดไหมผมว่า สำหรับเพลงนี้ผมว่าผมรู้สึกมันกับมันรู้สึกสนุกกับมันมากกว่าครับมันเข้าถึงอารมณ์มากกว่าด้วยครับดนตรีด้วยครับมันอาจจะหนักขึ้นแล้วก็แบบเพลงนี้ก็เราก็รู้สึก ว่าแบบฟังทีไรมันก็แบบมันน่าโยกมันสนุกอะไรเงี้ยครับมันนะครับ
เคยเปิดมาเจอเธอทั้งที ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเสี่ยงจะตายสักเพียงใดก็ดี จะปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ ก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ก็ดีนะ พี่ว่าดีแล้ว ดีกว่าที่คิดเอาไว้ ก็แสดงว่าแบบว่าตอนนี้ร่างกายน่าจะดีขึ้นดีแล้วนะ ก็ใส่ความเอาสนุกเอาความมันใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับเพลงร็อกมันเพลงมันอ่ะ แต่โดยรวมก็โอเคครับ
น่าจะมันได้กว่านี้
โอเค น่าจะดี น่าตูมตามน่าจะรู้ตัวเองดีอยู่แล้วด้วยนะว่าแรงเหลือแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนองฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งหลายหลายหลายเพลงเป็นเพลงรักเพราะดีมีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆและไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวในเพลงเพราะฉันไม่เคยมีใครแบบในเนื้อเพลงเลย
สนุกครับชอบครับตอนแรกผมยังไม่เห็นภาพเพราะว่าผมยังไม่ได้ฟังเพลงต้นฉบับจริงๆแล้วแบบมันก็เลยที่ผมบอกว่า มันเลยดูเหนื่อยๆดูแบบมันไม่มีอะไรกระตุ้นด้วยครับแต่พอแบบไปซ้อมวงแล้วแบบว่า ฟังดนตรีจริงอย่างเพลงรักเนี่ยครับมันทำให้แบบอารมณ์มันบิวได้ง่ายขึ้นแล้วมันแบบเข้าใจถึงเนื้อหามากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ร้องแล้วมัน feel มามากกว่าอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
จะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแค่ความที่ใจทำเป็นเธอครั้งก่อนไม่เคยโดนใจ นี้ กินใจเหลือเกิน เธอจะรู้ความหมายของเพลงโดนๆฟังจากใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใคร จะไม่ใช่เธอ
ตูมตามระวังไอ้ตรงพวกคำว่าที่คำว่ารักอะรัก
ที่หลบ
โอ้ตรงนั้นสำคัญ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
คือต้อง ทุ่มเทการฝึกซ้อมกับคำนี้มากมันเป็นคำสำคัญ
เพิ่งรู้คำว่ารัก
ใช่ต้องหลบอย่างมั่นใจเมื่อกี้มันไม่มั่นใจ
ครับผม
แล้วก็ประโยคแรกของฮุกอะพึงจะ
เพิ่งจะได้รู้
มันไม่ค่อยได้ยินเลยสักกะท่อนสักกะหนเดียวมันเบามาก
ครับ
ต้องชัดเจนกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
นอกนั้นก็โอเค
รู้ความหมายของทุกทำนอง ฉันร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกิน จะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆคำใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่า ที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใคร ไม่ใช่เธอ
ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าร้องแบบสบายขึ้นนะครับร้องแล้วมันแบบมันลื่นมันโอเคขึ้น มันดีกว่าครั้งที่ซ้อมทีแรกครับผมแบบ สำหรับผมว่าโอเคแล้วครับผมว่าก็น่าจะแบบ มันน่าจะเป็นระดับขั้นไปซึ่งผมก็เพิ่งมาเช็คมาดูอีกทีวันนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงที่เราเลือกมาแล้วที่เราจะร้องมันก็ต่างกันทุกเพลงเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยครับ มันก็ไม่เราไม่ได้เลือกเพลงที่มันคล้ายๆกันมานี่หว่าอะไรเงี้ยครับมันก็ได้หลายอารมณ์ในคอนเสิร์ตนี้ครับ
จะได้รู้ความหมายของช่วงทำนองคำฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินจะได้รู้ความ
เสียดายไหมไม่เสียดายแล้วล่ะครับเพราะว่า ได้ทำมินิคอนเสิร์ตผมว่าก็โอเคแล้วนะฮะเพราะว่าผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ เดี๋ยวบ้านแล้วครับเพราะว่าถ้ามีโอกาสผมก็คงอยากจะร้องเพลงแล้วเล่นกีตาร์ให้ทุกคนฟังด้วยแล้วก็แบบเราได้เสนอเพลงของแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบร้องเพลงในแนวต่างๆกันได้พูด ได้คุยอะไรเงี้ยผมว่าโอเคแล้วครับ
ที่ไม่ใช่เธอ
ก็ดีอารมณ์ดี feel โดยรวมดีก็คือเพลงนี้คงถ้าด้วย tempo อะไรประมาณนี้ตูมตามเขาต้องอยู่กับอารมณ์ของเขาอะนะพอหลังจาก ad-lib เสร็จเนี่ยตูมตามต้องร้องแข็งแรงขึ้นอีกนิดนึงกระฉับกระเฉงขึ้นอีกนิดนึงเพราะตอนเนี้ยกลอง อะไรต่างๆเขาเริ่มซัด
จะใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ชะมันเป็นแบบมันหนักแน่นขึ้น
มันต้องใหญ่ตั้งแต่ท้าย ad-lib แล้วลูก
ใช่นั่นแหละ
เพื่อส่งอันเนี้ยต้องไม่เบาลง
เพิ่งจะได้รู้
หมายถึงด้วยตัวอะไรต่างๆมันต้องแบบมีความโยกมีอะไรต่างๆแล้วก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะหลบหรืออะไรก็หลบแบบแข็งแรงหมดนะครับตอนนี้มันเท่ากันเป็นนิดนึงแต่โดยรวมๆก็โอเคนะครับก็คือ
แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้ง
เทของมือยังครับคำว่ายังนี่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเราไม่ได้แบบใส่เต็มกับมันนะครับก็คือผมก็ใส่เต็มแล้วแต่ว่า ผมยังแบบอยากเป่าขลุ่ยบ้างอยากอะไรบ้างอะไรหลายอย่างที่ผมแบบทำได้อะไรเงี้ยครับก็คือแบบก็ลืมเสนอไปก็เลยแบบว่าเอาแค่นี้ก่อน ถ้ามีโอกาสอีกเราก็หยิบยกมาเล่นอีกทีหนึ่ง
จะรู้ความหมายของท่วงทำนองก็เพราะฉันนั้นร้องเหมือนเจ็บใจใจและทำให้เธอครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้ภูมิใจเหลือเกิน
วันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ทราบว่าใครคือเดอะสตาร์คนที่ 7 ของเมืองไทย ซึ่งเราจะประกาศผลกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี ใครที่อยากเข้าไปชมแบบชิดติดขอบเวที ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวินาทีสำคัญของเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยแล้วก็คุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ
เพื่อดาวดวงนั้น